นี่ครับเกษตรกรพอเพียงครับผม เลี้ยงหมู หมูดำครับ นี่ครับ หมูดำครับผม เกษตรกรพอเพียงครับ นี่ครับ การเลี้ยงก็ไม่ยากครับ ส่วนมากมันกินก็พวกเศษอาหารหรือต้มข้าวให้มันกินครับ ใส่ผักบุ้งพวกนี้ครับผม โตอ้วนๆเลยครับ นี่ครับ การเลี้ยงการเกษตรทำคอกง่ายๆครับ เอาไม้ไผ่มาเรียงเรียงครับ นี่ครับ ตอกเรียงเรียง เป็นประมาณนี้ครับ คอก จัดไม้ไผ่ครับ เลี้ยงง่ายครับ ดูแลง่าย กินพวกผักพวกอะไรต้นกล้วย นี่โตอ้วนแล้วผม เกษตรกรครับ เลี้ยงแบบประหยัดครับ หาพวกผักพวกอะไรเศษอาหารเหลือให้มันกินครับ หรือข้าวเหนียวพวกที่เราเหลือก็มาผสมกับพวกผักพวกอะไรครับ อ้วนๆดีครับผม รอบๆบรรยากาศครับ ข้าวกำลังสวยเลยครับ นี่ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ มีคลิปใหม่ๆผมลงให้ดูครับผม